สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่ทุกคนครับผม นี่ก็พอกันอยู่ไฮอยู่หน้าให้เก่า มาหมักปุ๋ยครับผม มาปุ๋ยคอก เอาปุ๋ยคอกหมักเพราะว่ามันเป็นก้อนพี่น้อง หมักกับไอ้ จุลินทรีย์จาวปลวก ผสมน้ำเอาจุลินทรีย์จาวปลวกผสมน้ำแล้วก็ลดลด ว่ามันเป็นก้อนไงพี่น้องเฮ็ดหยังกันยาก เดี๋ยวให้เบิ่งครับผม ก้อนนี้เป็นก้อนใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง งูกล้วยใช่แน่ละ เอาก้อนทุบกับว่าแตก ว่าที่ลองมักแล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้เบิ่ง นี่ครับจุลินทรีย์จาวปลวกของผมก็ เฮ็ดไว้แต่หลายปีแล้วพี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่ ตุลาหกหนึ่งครับผม ใส่เสื่อมคุณภาพแล้วล่ะนี่แต่ว่าที่เอามาลองเบิ่ง นี่เหลืออยู่สองขวดครับผม แล้วก็ จุลินทรีย์นอกล้วย กระปุกหนึ่ง นี่ อันนี้เฮ็ดแต่ปี ปีหกศูนย์ครับผมนี่ จนลืมพี่น้องใส่จนลืม นี่นะครับ ถ้า ไว้พี่น้องบ่เคยเห็นไอ้จาวปลวก นี่ครับจาวปลวก เอาจาวปลวกนี่มาหมัก ใส่กับ ใส่กับข้าวเย็นข้าวข้าวที่เขากินหมดนะครับผม ปริมาณก็เท่ากัน อย่างข้าวถ้วยหนึ่ง เขาก็ใส่จาวปลวกถ้วยหนึ่งกัน เอามาบีบ เอามาบีบเอามานี่ให้มันละเอียดแล้วก็เอาไปคนกับข้าว แล้วก็หมักไว้ครับผม หมักใส่โลไว้ พยายามเบิ่งเรื่อยๆครับผมให้มันเกิด เป็นสปอร์ขาวๆหรือว่าเป็น เชื้อรานะครับผมเชื้อรามันเดินเต็ม เต็มไอ้กระปุกแล้วก็เติมน้ำ จังเขาเฮ็ดได้ขนาดนี้ เขาก็เติมน้ำขนาดนี้เลยครับผมหมักไว้ หมักไว้จักสิบห้ามื้อ หมักไว้ในห่ม แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันใส่ขวดเลยทุก นี่ ที่จังของผมนี่ครับผมนี่ อันนี้ ผมเอา กรองใส่ขวดตอนวันที่ยี่สิบตุลาครับผมปีหกศูนย์ เจ็ดปีแล้วพี่น้องเจ็ดปีนี่แหละ เบิ่งว่า คุณภาพมันสิยังบ่ เพราะว่าผมสิมัก มักไอ้ นี่ครับที่มันเป็นก้อนนี่ เพราะเฮาค้อนทุบบ่ได้มาเบิ่งว่ามันสิย่อยสลายได้บ่ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือ จุลินทรีย์จาวปลวกนี่ มันสามารถที่ย่อยสลายพวกนี้ได้ เรามาทดลองนำกัน ที่ ผสมผสมแล้วก็ที่ รดน้ำ ผสมแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไว้ครับผม พุ่นละเดี๋ยวเขาไว้ในของงัวก่อน เพราะว่าช่วงนี้ งัวบ่อยู่นะพี่น้อง งัวอยู่ในนาอยู่เพราะฉะนั้นเอาของคอก ไปครับผม เดี๋ยวผมจะค้น ค้นปุ๋ยเขาน้อยนึงก่อนอีกน้อยนึงแล้วก็สิผสมแล้วก็ สีข้นๆแล้วก็ตักใส่ถุงให้เบิ่งให้เบิ่งครับผม นี่นะ เราทำดีก่อนพี่น้อง เอาใส่หลายเดี๋ยวมันสิข้นยาก ถ้ามีกับผมก็คิดว่ามันสิยากอยู่ นี่จะ เครื่องฟางเครื่องหญ้าแหละครับผมเครื่องดินนี่แหละ เดี๋ยวสิผสมครับผม เอา จุลินทรีย์เจ้าปลวกก่อนเนาะพี่น้อง ผสมน้ำ อัตราส่วนมันมีนะครับมีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลาย แต่ผมใส่หมดเลยครับผม สูตรนี้บ่ตายตัวพี่น้อง ใส่หลายก็ย่อยใส่หลายเร็ว เพิ่นบอกว่า เจ้าของคลิปเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ด ผมไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นบอกว่าไอ้ มันมี สารอิหยังล่ะ สารอิหยังกำจัดเชื้อรา สารไตรโคโทมาบ่หรือสารหยังจักอย่างนี่ เพิ่นบอกว่า มันฆ่าเชื้อราได้เอาก็สิมาหมักให้มันฆ่าเชื้อราครับผม เดี๋ยวผมสิรดน้ำก่อน ตอนแรกลืมเอาบัวมาพี่น้อง บัวก็อยู่บ้านพุ่น ออกมาแต่เช้าก็เลยลืมเลยบัดนี้ ก็สิเลยเอามือนี่ครับรดรดเอา เดี๋ยวขออนุญาตรดจะเข้าด้วยพี่น้อง ขาดที่จมูกก็ขาดพี่น้องเอ้ยหมอแห่งบอกว่าให้ดูแลเจ้าของอยู่ ถือว่าหายใจบ่ค่อยสะดวกพี่น้องไปหาหมอหมอบอกว่า เวลาเฮ็ดหยังก็ให้ดูแลเจ้าของแหน่ว่าซั่น ส่วนหลายผมสิบ่ค่อยได้ดูแลเจ้าของดอก ถนัดแบบใดก็เอาแบบนั้นโลด บ่ค่อยได้ เบิ่งเจ้าของ ตอนแรกผมก็สิหมักไว้ในนี้เลยทีนี้ ย่านงัวเขาบ่กินน้ำพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดให้ชุ่มๆจักหน่อย แล้วก็ใส่กระสอบไว้ แล้วถังนี้เดี๋ยวก็สิเอาน้ำมาล้างครับผม ย่านงัวเขาบ่กินน้ำ ก็เฮ็ดจังซี่แหละครับผม รถไปค้นไปเบิ่งว่ามันเปียกหน่อยเปียกหลายส่ำใดก็ เดี๋ยวก็เอาใส่ถุงแล้วก็มัดปากไว้ตั้งไว้ในห่ม ต้องรอเบิ่ง รถเปิดครับผม น่าจะใช้เวลาประมาณ เป็นเดือนหมดครับประมาณเดือนสองเดือนหมดละ จังสิได้ มาเปิดเบิ่ง มาเปิดเบิ่งว่ามันมันย่อยมันย่อยสลายบ่ เนาะ น้องคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม จังไดก็ มารอติดตามมือนำกัน ว่ามันสิย่อยสลายบ่ผมสิก็สิไว้ประมาณ ประมาณเดือนพฤษภาครับผม ประมาณเดือนพฤษภาก็สิได้ อันนี้เบิ่ง เดี๋ยวมา มาเปิดเบิ่งว่ามันสิย่อยบ่พี่น้อง ตอนนี้ผมก็ตักได้แล้ว สองถุงปุ๋ยแล้วครับผม ได้สองถุงปุ๋ย เหลืออยู่นี่ก็อีกประมาณถุงปุ๋ยกว่าๆครับผม มาถามมาลุ้นนำกันพี่น้อง จุนที่เจ้าปวก กับจุนที่นอกล้วย มันบอกว่าช่วยย่อยสลายพวกฟางพวก นี่แหละครับพวก ปุ๋ยคอก แล้วก็มันมีสาร ไตรโคโตมา ที่ว่าไปกำจัดเชื้อรานะครับผม ก็เลย ผมเฮ็ดหลายปีแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่า ประสิทธิภาพมันสิเหลือบ่ ของเขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่าอยู่ได้ สามถึงหกเดือนครับผม แต่ว่าของผมอยู่หกปีพี่น้อง เอาบ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวสิ จังไดก็เดี๋ยวผมสิหามาเฮ็ดอีกครับผมเพราะว่ามันยังเหลืออยู่ อีกประมาณจะหาหกลิตรประมาณนี้แหละครับผม แต่ว่าอันผมผสมน้ำหน่อยโพด เพราะย่าน ย่านจุลินทรีย์มันเสื่อมคุณภาพนะก็เลยใส่หลายๆจังหน่อย ธรรมดาก็ อยู่นี่ก็ ประมาณสี่ลิตร ถ้าน้ำก็ถ้าผสมน้ำก็ จะได้เกือบ เกือบเกือบร้อยลิตรนะครับผมถ้าผสมน้ำ ถ้าแม่นเฮ็ดเฮาเฮ็ดไอ้ใหม่ๆเนาะครับ แต่ว่า อันนี้มันมันโดนแล้วนะพี่น้องก็เลย เอามาทดลองให้เบิ่งตัวแรกก็ว่าสิบ่ถ่ายคลิปดอก บัดหาพ่อแม่พี่น้องอย่าเลยนำ จากเบิ่งนำ ครับผมพี่น้อง คอยติดตามต่อไปเลยครับผม ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมารอเบิ่ง ติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งว่าปุ๋ยผมเฮ็ดไว้มัน ว่ามันโดนเนาะ เพราะว่ามันสิมีประสิทธิภาพ ที่สามารถที่สิที่ย่อย ก้อนปุ๋ยได้บ่ แข็งเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาลองมันนำกันครับผม เอาไว้ถ้าใส่ ช่วงฝนตก ปลูกมันครับผมปลูกมันหรือบ่ก็ บ้านเขา บ้านบ้านโลกพื้นในหน้าเขา จะเป็นยังไงหมดอำนาจยังอยู่นี่ ครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆที่กดติดตาม ต้องขออนุญาตหยุดแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าคุณหมอ ให้ ดูแลเจ้าของครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ติดตามเบิ่งกันเด้อพี่น้องมึงว่ามันสิ ขอทาบ่ ไปครับผม ไปสิเฮ็ดต่อ